เป็นองค์ใหญ่ๆแบบใบจำปีอ่ะขยายมาไว้ตรงนี้นะครับ3องค์ท้าวเวสสุวรรณปี65แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามีท้าวปุริศาสตร์เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ไม่มี
เป็นพญาปุริศาสตร์ซึ่งถือว่าเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณที่คอยมีหน้าที่ดูแลทรัพย์สมบัติในโลกมนุษย์
วันนี้เรามาที่วัดจุฬามณีกันอีกแล้วนะครับอันเนื่องมาจากว่าเป็นวันแรกที่เปิดวัดนะหลังจากเขาปิดมา15วันนะครับปรับสภาพพื้นที่แล้วก็เรื่องของการจัดระเบียบระบบการจราจรการจัดระเบียบภายในวัดนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตให้ดูนะฮะผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมพามาอยู่หน้าวัดแล้วนะครับจะพาให้มาดูบรรยากาศของการจราจรสักหน่อยด้านหน้าวัดนะครับพอเปิดวัดวันแรกนี่วันแรกเท่านั้นเองนะครับตอนที่ผมยืนอยู่นี่น่าจะสักประมาณเที่ยง
ก็เรามีการปรับปรุงพื้นที่นะครับเรื่องบริหารจัดการรถให้เป็นระเบียบมากขึ้นครับได้เป็นพันคันครับ น่าจะร่วม 2,000 ด้วยครับเราขยายสะพานทางเข้าออกอีกข้างละประมาณ50 เซนมีทางเท้าให้คนได้เดินด้วยครับเข้าวัดมันเราจะมีเจ้าหน้าที่อปพลมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของส่วนราชการเข้ามาช่วยดูแลปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่ดูแลก็จะได้รับความสะดวกครับ
ทางเข้าออก ไม่เสียสตางค์
ไม่เสียครับที่จอดรถวัดฟรีครับเน้นเลยนะครับว่าฟรีครับ
เขาจัดระเบียบใหม่นะครับก็คือว่าใครเดินเข้ามาเนี่ยต้องเดินเข้าไปด้านในนู้นเนาะใช่ไหม พอด้านนี้เดี๋ยวจะให้คนออกมา มันจะไปแน่นข้างในนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะ ศาลาปิดลูกนิมิตเนี่ยย้ายจากทางด้านหน้าของอุโบสถไม้เขาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แทนก็ใครที่มาสักการะขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาไหว้ที่อุโบสถข้างในก่อนก็ได้นะครับเพราะว่ามีพระประธานตามธรรมเนียม แล้วเราก็มาถึงจุดสำคัญก็คือจุดที่รับบารมีนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์เก่าปี 2532 องค์เก่าอยู่ตรงนี้นะแต่ด้านในอาจจะเป็นองค์ใหม่ไปดูตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงไปเดี๋ยวเดินมา และอย่างที่ผมบอกอะว่าเขาจะจำกัดการเข้าไปสักการะโดยให้เข้าครั้งละ50คนเท่านั้นนะครับแล้วเขาก็จะให้มานั่งรอนะถ้ามีจำนวนสาธุชนที่เยอะๆเนี่ยก็จะมานั่งรอก่อนเนี่ยจัดที่เตรียมให้เรียบร้อยเลย ดูร่มนะครับมีเต็นท์กลางให้เรียบร้อยผู้สูงอายุไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเข้ามานั่งรอได้แล้วก็เตรียมตัวเข้าไปในบริเวณที่ไหว้สักการะนะฮะ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับเข้ามาก็เป็นจุดที่ร่วมทำบุญดอกไม้กุหลาบสิ่งของสักการะอันนี้เหมือนเดิมนะฮะท่าน อยากได้แบบไหนหรืออยากจะบูชาเท่าไหร่นี่ก็แล้วแต่ตามกำลังศรัทธาไป ตรงนี้ก็มีสังฆทานด้วยฮะมีสังฆทานด้วย นี่ ใครอยากถวายสังฆทานนะครับไปขึ้นไปถวายพระคุณเจ้าได้ก็ด้านนั้นเลย สิ่งหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะให้สังเกตดูดีๆนะครับคาถาในการบูชาปู่เวสสุวรรณเนี่ยทางวัดได้จัดการพิมพ์แล้วก็ติดตั้งไว้บริเวณด้าน ส่วนบนของเต็นท์เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังนะครับตอนนี้เราเดินมาถึงลานด้านหลังที่ประดิษฐานองค์ปู่เวสสุวรรณองค์ใหญ่นะด้านหลังโบสถ์นะครับแล้วสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่ ด้านนี้ที่เห็นนะฮะลักษณะเหมือนฐานซีเมนต์นะก่อเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเหล็กเส้นนะครับเป็นเรียกว่าโครงสร้าง หลวงพ่อจะทำอะไรเพิ่มครับตรงนั้น
ทำเหรียญ
เป็นเหรียญลักษณะโอ้เป็นลักษณะของท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ ท รงจำปี45 1เหรียญแล้วก็ทรง จำปีหน้าเทพอีก1เหรียญแล้วก็ทรงจำปี3เทพอีก1เหรียญ3เทพมา3
ครับ
เมตร 50เทพเดียวหน้ายักษ์45หน้าเทพก็3 เมตรเหมือนกัน
ก็แล้วจะแล้วเสร็จสิ้นเมื่อไหร่ครับหลวงพ่อ
ก็ยังไม่รู้แล้วแต่ช่างเพราะว่างานละเอียดอ่อนอยู่
เป็นองค์ใหญ่ๆแบบใบจำปีอ่ะขยายมาไว้ตรงนี้นะครับ3องค์ท้าวเวสสุวรรณปี65เดี๋ยวรอชมบารมีเลยนะครับ เอาล่ะตรงนี้ก็เป็นลานองค์ปู่ใหญ่นะฮะมีการขยับนิดเล็กๆน้อยๆไม่มีอะไรอันนี้ก็ท่านก็สามารถจะบูชาได้เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มีเพิ่มนะครับมาดูครับมีองค์เทพองค์หนึ่งเพิ่มขึ้น แล้วสิ่งที่เพิ่มขึ้นมามีท้าวปุริศาสตร์เพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่ไม่มี
โดยปกติแล้วครับองค์ท้าวเวสสุวรรณที่หลวงพ่ออิฐท่านสร้างในอดีตเนี่ย
ครับ
ตรงฐานพระที่เราจะเห็นเนี่ยก็จะมีคล้ายๆมนุษย์ หรือว่าเป็นเทวดาที่โผล่มาเฉพาะหน้า
อืม อา
หรือพระพักตร์เนี่ยที่ฐานทิพย์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ส่วนมากคนก็จะไม่ทราบว่า
อืม
คืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ในการอธิบายของหลวงพ่อที่ท่านได้อธิบายไว้ในอดีตก็คือบ้างก็ว่าเป็นมนุษย์
ครับ อืม
โดยการสื่อถึงว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านได้ปกปักรักษามนุษย์นะครับบางตำนานก็สื่อว่าเป็นพญาปุริศาจ
ครับ โอ้โฮ
นะครับซึ่งถือว่าเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณที่คอยมีหน้าที่ดูแลทรัพย์สมบัติในโลกมนุษย์นะครับคอยดูแลพวกบริวารของท้าวเวสสุวรรณอีกทีหนึ่งพวกยักษ์
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม
นะครับพวกผู้ผีปีศาจอีกทีหนึ่ง
อืม เอาละนี่ก็คืออัปเดตเรื่องราวของวัดจุฬามณีนะครับหลังจากปิดวัดไป 15 วันแล้วก็วันนี้เปิดใหม่เราก็เลยจะมาอัปเดตให้เห็นบรรยากาศกว้างๆภาพรวมเป็นยังไงนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะมากราบไหว้องค์ปู่เวสสุวรรณที่วัดจุฬามณีก็มาได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับเปิดตั้งแต่ 8.30 น.ถึง 24.00 น.หรือเที่ยงคืนเท่านั้นนะไม่ 24 ชั่วโมงอีกแล้วนะครับชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อนะครับเรื่องราวของสายมูกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจสถานีความเชื่อไว้ด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนสายมูต้องสถานีความเชื่อเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าผมจะพาไปมูที่ไหนวันนี้อัปเดตกันเพียงเท่านี้ผมโก้ธนพัชรพลสถานีความเชื่อมูสเตชันสวัสดีครับ หลวงพ่อให้พรลูกเพจสถานีความเชื่อหน่อยครับ
ก็ไม่มีอะไรมาก
ครับ
ช่วงปีใหม่นี้ ขอให้คณะ ญาติโยม
ครับ
พุทธบริษัท
ครับ
ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก
ครับ
นะ
ครับ
จงมีสติเยอะๆแล้วก็
ครับ
วิจารณญาณด้วย
ครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้ก็มีอะไรมากก็ขอให้ มีความสุขความเจริญ
ครับ
ในสิ่งที่ต้องการโดยชอบธรรม
ครับ
ทุกเมื่อเทอญ
ครับ